안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-POP นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ NATTY นั่นเองนะครับ NATTY จาก Kiss of Life ในตอนนี้เนี่ยมีเรื่องที่ให้แฟนๆ พูดถึงกันนะครับกับความอลังการของผมนั่นเอง สานต่อความปังนะครับจากรุ่นพี่เด็กไทยของเรานั้นเนี่ยมีพลังหน้าม้าที่แข็งแกร่งมากๆเลยนะครับจากก่อนหน้านี้ลิซ่านะครับถูกพูดถึงไปแล้วกับผมหน้าม้าตำนานผมหน้าที่ไม่กระดิกเลย แม้แต่ลมก็ยังไม่สามารถที่จะพัดพาผมหน้าม้าของลิซ่าเนี่ยขึ้นไปได้นะครับ มาต่อด้วยเด็กไทยอย่างมินนี่นั่นเองที่ก็ใช้พลังผมหน้าม้าเนี่ยให้ทุกคนได้เห็นเหมือนกันนะครับมินนี่ก็เป็นอีกคนที่มีเอกลักษณ์กับทรงผมนี้หน้าม้าสุดพลังต่อด้วยNATTY นะครับในตอนนี้เนี่ยที่เพิ่งจะเดบิวต์มาหมาดๆเลย กับการ showcase นะครับแฟนๆเนี่ยได้เห็นรูปนี้แล้วจากทาง นักข่าวนะครับสำนักข่าวเนี่ยเขาได้ลงเอาไว้NATTY สะบัดผมแรงมากเลย แต่ว่าสิ่งที่ไม่กระดิกเลยก็คือหน้าม้านะครับ แต่ว่าทุกอย่างนั้นเนี่ยปลิวพลิ้วไสวสะบัดแรงแค่ไหนผมก็ไปหมดนะครับ แต่ยกเว้นหน้าม้าเพียงเท่านั้น แฟนๆเนี่ยแซวกันใหญ่เลย ว่าเด็กไทยของเราเนี่ยมีความสามารถพิเศษที่เหมือนกัน เวลาไปเดบิวต์ที่เกาหลีปุ๊บเนี่ยพลังหน้าม้าจะแข็งแกร่งแข็งแรงขึ้นมาทันทีเลย ในตอนนี้เนี่ยสามสาวไทยนะครับที่เดบิวต์มาแล้วอย่างลิซ่ามินนี่แล้วก็NATTY นะครับได้โชว์พลังผมหน้าม้าทรงพลังเรียบร้อยแล้ว ยังเหลือพาริตากับชิกิต้าจาก Baby Monster นะครับที่ยังไม่ได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการ เราเลยไม่รู้ว่าพลังหน้าม้าของทั้งสองคนนี้ถ้าหากว่าทำทรงผมหน้าม้าแล้วเนี่ยจะมีพลังอลังการเหมือนกับรุ่นพี่หรือเปล่านะครับแต่ใดๆก็คือในตอนนี้NATTY เนี่ยถูกแฟนๆแซวกันเต็มไทม์ไลน์เลยนะครับว่ามีหน้าม้าที่แข็งแกร่งไม่ต่างจากรุ่นพี่เลยสะบัดแรงแค่ไหนหน้าม้าก็ยังคงอยู่ไม่กระดิกแม้แต่เส้นเดียว ผมหน้าม้าแข็งแรงมากแทกุกลายของแท้เด็กไทยของแท้ผมหน้าม้าต้องแข็งแรงยันรากผมเลยนะครับตอนนี้NATTY ก็ได้ทำการเดบิวต์ใน Kiss of Life อย่างเต็มตัวเต็มรูปแบบแล้วพร้อมเพลงเดบิวต์ที่ปล่อยออกมา ซึ่งก็ถูกอกถูกใจแฟนๆ มากเลยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับNATTY กันด้วย นี่ก็เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักนะครับที่แฟนๆ พูดถึงNATTY กันในวันเดบิวต์กับการขึ้นแสดงบนเวทีในรอบ showcase นั่นเองนะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงกับพลังทรงผมหน้าม้าของNATTY จาก Kiss of Life รวมไปถึงหน้าม้าของแทงกุกไลเนี่ยมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เราแวะมาอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับทุกคนเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า หากมีอะไรเพิ่มเติมกระแสต่างๆเกี่ยวกับNATTY แล้วก็ Kiss of Life เราจะนำมาแชร์ให้ทุกคนได้ติดตามกันอย่างแน่นอนนะครับ คลิปนี้ต้องไปแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ 안녕.